พาส่องแฟนๆ อู้หู CEO Babin ทุ่ม 12 ล้านให้ลูกสาวลิซ่าออกงานกับแบรนด์ LouisVuitton support ตลอดพักโรงแรมกลางปารีสมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาส่องราคาลุคมูลค่าของน้องลิซ่ากันหน่อย ที่ทางแบรนด์ Bulgari ทุ่มให้ลูกสาวลิซ่าออกงานกับแบรนด์ LouisVuitton นะคะ ในวันที่ 5 มีนาคม 2024 ลิซ่าปรากฏตัวกับ ParisFashionWeek กับแบรนด์ LouisVuitton นะคะ ในเครือ LVMH อาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้ค่ะ แน่นอนว่าลิซ่าได้สร้างความสะเทือนหนักมากทำ LouisVuitton นะคะ เป็นแบรนด์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด 1,222,407 Engage นะคะ แบรนด์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด โดยแบรนด์ LouisVuitton นะคะ คนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือลิซ่า มาดูลุคมูลค่าเครื่องเพชรกันหน่อยนะคะ นี่แค่ไปออกงานกับแบรนด์ LouisVuitton เท่านั้น ยังไม่ได้ใส่ยิง ad โดยตรงจากแบรนด์ Bulgari ค่ะ มูลค่าเครื่องเพชรทำร้องอู้หูของจริงของแท้ โดยสร้อยคอ high jewelry ชั้นสูง Bulgari นี้ให้น้องลิซ่าไปใส่ 2 เส้นด้วยกัน จากคอลเลกชันโมเนเต้เส้นแรกนะคะ เป็นเส้นที่ยาวที่สุด สี pink gold ค่ะ ประดับด้วยเครื่องเพชร และเงินจากโรมันนะคะ เพชรเจียระไน 40 เม็ด และเส้นที่ 2 คือสี pink gold ค่ะ ลุคสายแฟชั่นมากๆ แฟนๆ คิดว่าลุคมูลค่าจะตกอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างคะ เส้น 1 เส้นก็ราวประมาณ 174,030 ดอลลาร์ ราคาไทยก็ราวประมาณ 6,211,542 บาท เส้นต่อมานะคะ ราคาก็แตะอยู่ที่ 153,200 ดอลลาร์ ราคาไทยก็ราวประมาณ 5,468,070 บาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ รวมแล้วลุคออกงานกับแบรนด์ LouisVuitton นะคะ แตะอยู่ที่ 11,679,613.8424 บาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ เกือบจะแตะ 12 ล้านเบาๆ ทำร้องอู้หูลูกรักลูกแพง แถมที่พัก CEO คริสตอฟ Babin ก็ให้น้องลิซ่าพักที่โรงแรมของแบรนด์ Bulgari นะคะ ใจกลางกรุงปารีสอีกด้วยละค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ